โอคสวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะกล่องตุ๊กแก่แก่นี้เป็นกล่องที่เท่าไหร่กล่องที่เท่าไหรที่สค่ะกล่องที่สองกล่องนี้เป็นลายอะไรไหนเลยอนให้ดูหน่อยเด็กปิ๊กเร์จูเออปิ๊กเกร์จูเขาเป็นตัวอะไรอะไรอนก็ไต่ายสีเหลืองแก้สีแดงเอ้ยแก้สีแดงเหรอเขาสีเหลืองหมดเลยตัวเขาสีเหลืองใช่ไหมไอ้กล่องเอ้ยเขาร้ององเงี้ยเหรอ เย็กกั k เกกล่องใดูหน่อยนี่กล่องที่สองแล้วกล่องก็เหมือนเดิมนะมีสองกล่องม,มีขนมกับมีตัวโมเดลอโอเคเอามาแกะด้วยกันเลยพร้อมยังพร้อมพี่ช่วยด้วยเออช่วยกันนะเราจะได้<ท>เออ wow, ok, ngon quá, đẹp lắm, ngon quá, đẹp lắm, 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 ประกอบพิกาจูกันเนาะว่าเป็นยังไงเนาะแกโอเคมาแกะกันเลยเย้อ่าพี่เดียรอัช่วยน้องแกะสีข้างในมีอะไรบ้างว้าวพี่ละว่อน้องได้ฐานกับหัวพิกาจูด้วยอฐานกับหัวเรว นี่เหรออ๋อสติกเกอร์ฐานเขาใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมของพิกาจูใช่ไหมนี่เหรอเ,เออเป็นการ์ดใช่ไหมอันเนี้ยไหนข้างหลังก็เป็นไงไหนการ์ดข้างหลังออ๋เป็นอย่างนี้ใช่ไหมข้างหลังพิคกัจูขนมคู่มือข้างในเป็นอย่างนี้อันนี้ใช่ไหมต่ออย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ยากไหมเนี่ยไม่ยากอ๋อช่วยป๊าป๊าต่อใช่ไหมอันเนี้ย เดี๋ยวเซนหน่อยเนาะลองเอาออกมาซูซิเป็นยังไงเนี่ยถามเลโก้เลโก้เลโก้ตัวปิ๊กกจูเซเจแอนด์เดลมาได้ถามนะนี่เรากำลังต่อยะของวิธอ่าเสร็จระยะเดี๋ยวก็เอออันนี้เราเสร็จสองอันแล้ววางไว้ตรงนี้อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้ไหนลำตัวเขาอยู่ไหน เอออเาให้กล้องดูด้วยลำตัวชิ้นไหนลำตัวลำตัวเออรีวิวหน่อยโอ้โหอันนี้น่ารักไหมน่ารักมาก เออได้อะไรละได้อะไรแล้วตอนนี้เราได้อะไรเขาละได้หรือยัเอาใส่หัว่เขาไม่มีหางอ่ะเราใส่หางให้เขาอ่ขยับด,ดิ๊กมันตุ๊ก <jet arriver> ิ you know, ๊กได้มั้ย 哪个老公说 พี่อ่านให้กล้องดูเป็นไงกล้องดูไหนพี่อ่นหมุนให้ดูหน่อยดูหน่อยสวยๆเจสวยไหมไปกันไปกันบาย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 น่าลาก่อนนะครับเสร็จเลยครับ